หน้าเดินนะครับคำบอกสั่งตกเท้าซ้ายนะครับ ระวัง เปลี่ยนเท้าตบ ชิด ตบนะครับ สังเกตว่ามันจะมีจังหวะที่มือค้างที่เดิมด้วยนะครับ ดูอีกครั้งหนึ่ง เดินนะครับ ระวัง เปลี่ยนเท้า ตบชิดตบ แค่นี้นะครับ น่าจะปฏิบัติกันได้นะครับ แล้วก็ ถ้าวิ่งจากการเดินถ้าเดินจากการวิ่งนะครับบอกทีเดียวเลยนะครับ วิ่งจากการเดิน คำบอกคำสั่งตกเท้าซ้ายนะครับดูนะครับดูการปฏิบัติและคำบอกคำสั่งนะครับ วิ่ง5วิ่งฟรีตบนะครับขึ้นไปนะครับ พอวิ่งมาแล้วจะสั่งเดินทำนะครับคำบอกคำสั่งตกเท้าซ้าย เดินทำ1 2 3 4นะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วถ้าวิ่งแขนทั้งสองข้างขอให้ล็อกไว้นะครับล็อกไว้นะครับ ล็อกไว้นะครับ อะไรนะ หยุดจากการวิ่งถ้าหยุดจากการวิ่ง5จังหวะนะครับคำบอกคำสั่งตกเท้าซ้ายนะครับ เหมือนแบบฝึกของตำรวจเลยนะครับ แถว หยุด1 2 3 4 5แค่นี้นะครับตกเท้าจังหวะ4นับในใจก็ได้ครับถ้าชินกับการนับจังหวะนะครับ แล้วก็ ยากตรงท่าหันในเวลาเดิน ให้ปฏิบัติทีเดียวเลยครับจะได้พักนะครับพักกินน้ำนะครับ สุดท้ายสำหรับท่าบุคคลเคลื่อนที่แล้ว เลิกทำ เอา อง ครับเอาหน่อยครับเอาหน่อย ซ้าย อัน ส่วนสนาม หน้า เดิน ถ้าเปลี่ยนเท้าในเวลาเดินนะครับถ้าเปลี่ยนเท้าในเวลาเดินนึกขั้นตอนให้ดีนะครับ ระวัง เปลี่ยนเท้า ถูกแล้วครับถูกแล้วถูกแล้ว ระวัง เปลี่ยนเท้า ระวัง เปลี่ยนเท้า เอา หยุด ที่ค่อยๆเคลื่อนมาเล็กน้อยนะครับ กลับหลังอัน
ปรับจังหวะให้พร้อมเพื่อนนะครับใครเร็วใครช้าปรับให้พร้อมเพื่อน
ในแถวสวนสนามหน้า เดิน วิ่งหน้าวิ่งดี ค่อยๆเคลื่อนไปช้าครับ ยกหน่อยยกหน่อย แขนล็อกแขนล็อก สั่งเดินนะมีสติระวังเดินทำหนึ่งสองสามตบสี่ ไป เอา หยุด
โอเคส้นเท้า ถือว่าใช้ได้
ส้นเท้าดีขึ้นมาแขนล็อกนะครับ กลับหลัง อัน ท่าต่อไปนะครับท่าหยุดจากการวิ่ง คำบอกคำสั่งจะสั่งวิ่งหน้าวิ่งเลยนะครับวิ่งหน้าวิ่งตบเท้าวิ่งเลยนะครับ อันนี้ขั้นตอนให้ดีนะครับ ในแถว วิ่งหน้าวิ่ง ฟังเสียงเท้าเพื่อนนะครับ ซ้ายซ้ายซ้ายขวาซ้าย ล็อกแขนล็อกศอกนะครับให้นิ่งไว้ ฟังคำสั่ง ระวังเอา หยุดหนึ่งสองสาม จังหวะสุดท้ายจังหวะ5ก็ตบอัดด้วยนะครับ
พยายามดู
เดี๋ยวจะสั่งวิ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ
หน้าตับ ระยะต่อนะครับ
วิ่งเนี่ยค่อยๆเคลื่อนไปนะครับแล้วก็ดูหน้าตับระยะต่อด้วยนะครับมันกะง่ายนะครับ นิดเดียว อาจจะสั่งวิ่งหน้าวิ่งนะครับ ในแถววิ่งหน้าวิ่ง ดีส้นหน่อยดีส้นหน่อย ตับหน้าอย่าเร็วเด้อ ฟังคำสั่ง ระวังเอา หยุด จังหวะหยุดให้พร้อมกันแบบนี้ครับ อีกไหมครับเลยดีแล้ว หรือว่า
โอเค
ถ้าขำจริงๆมันก็ไม่ต้องก็ได้ครับ
เดี๋ยวค่อยไปใส่เก็บในรายละเอียดเราให้รู้ขั้นตอนไปก่อน
ข้ามๆไปบ้าง
น่าจะครบแล้วครับ
วิ่งไปเดินเดินไปวิ่งเสร็จเรียบร้อยหยุดจากการ
ท่า มือเปล่าเวลาที่การเคลื่อนที่ครบ
งั้นพักก่อน
ครับ
ครบก็เดี๋ยวพักกินน้ำแล้วค่อยกระเป๋า
จะสั่งเดินก่อนนะครับ ในแถวสวนสนามหน้า เดิน จะให้สัญญาณระวังก่อนนะครับ ระวัง วิ่งหน้าวิ่งดีตบ ซ้ายซ้ายซ้ายขวาซ้ายปะเท้าซ้ายซ้ายซ้ายขวาซ้ายซ้ายดีส้นเท้าหน่อยครับ ดีส้นเท้าหน่อย
คนแรกซ้ายมือเห็นส้นเท้าด้วยเท้าต่ำ
ซ้าย ซ้ายซ้ายขวาซ้ายสั่งเดินนะครับ ระวังเดินทำ เอา หยุด